Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าอ้อยนทีทองค่ะ เรายังตามนะคะ ตามติดสถานการณ์น้ำนะคะ อิทธิพลของพายุโคนี่นะคะ โคนี่ซึ่งแปลว่าหงส์นั่นเองนะคะ ซึ่งเข้าประเทศเวียดนาม และวันนี้วันที่ห้านะคะ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุโคนี่อ่อนกำลังลงนะคะ กลายเป็นดีเปรสชันเข้ามาภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเรานะคะ สิบ จังหวัดเจอนะคะ เจอพายุ เจอพายุดีเปรสชันตัวนี้ ซึ่งกลายเป็นฝนนะคะ ซึ่งเราก็ยังเจอกับภาวะน้ำท่วมอยู่นะคะ หลายๆจังหวัด เช่นโคราชนะคะ นครราชสีมา ยังไม่ทันที่จะน้ำ เอ่อ ได้แห้งเลยนะคะ ก็มาเจออิทธิพลของโคนี่ตัวนี้อีกนะคะ ซึ่งมีหลายจังหวัดตั้งแต่มุกดาหารนะคะ อำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะคะ บุรีรัมย์นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ สิบ จังหวัดนะคะ แต่จังหวัดขอนแก่นเราไม่ได้โดนนะคะ ไม่ได้โดนเลย ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ รอบๆเกาะและก็น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ก่อนนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านท้ายเขื่อนนะคะ ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ให้ชมทั้งสอง ฝั่งทั้งหน้าเขื่อนและก็ท้ายเขื่อนนะคะ วันนี้ ป้าอ้อยมาตามดูว่าน้ำด้านท้ายเขื่อน น้ำเพิ่มขึ้นแค่ไหนนะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมา เช่นเดิมนะคะ มาพาลูกหลานมาเล่นน้ำ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าสดใส มีเมฆ เป็นก้อน เป็นกลุ่ม แต่ มีแสงแดดนะคะ มีแสงแดด ฝนไม่มีค่ะวันนี้ไม่มีฝนแน่นอน บรรยากาศ สดใส แจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสเนาะ สามารถมองเห็นฝั่งหาดบางแสน ได้อย่างชัดเจนนะคะ มองเห็นเกาะเล็กเกาะน้อยที่กำลังจะโดนน้ำท่วมนะคะ เกาะนี้ก็เหลืออีกไม่เยอะนะคะ น้ำก็จะท่วมมิดแล้ว เห็นก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆที่จับตัวกันมองดูแล้ว เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ สดใสมองเห็นพื้นถนนคอนกรีต นะคะ ที่น้ำท่วมนะคะ ใสเลยนะคะ น้ำจะใส น้ำจะอยู่ตัวจะใสนะคะ นักท่องเที่ยวก็ยัง มาเรื่อยๆนะคะ มีมา พา ลูกหลานมา เล่นน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้าเขื่อนนะคะ เราจะมาดูว่า สถานการณ์น้ำที่ เราติดตามนะคะ ป้าอ้อยพามาดู สถานการณ์ว่า ระดับน้ำอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวเนาะ ชาวบ้านมีพระด้วยนะคะ <laughs> มา มาชมดูว่าน้ำ เอ่อ ขึ้นเยอะไหมนะคะ เห็นแต่ในข่าวนะคะ ก็อยากมาเห็นด้วยตาเนาะ ตอนนี้นะคะ ระดับน้ำของเราอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าจุดสองหก มท มรทกนะคะ ส่วนปริมาณน้ำนะคะ วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าจุดสี่สอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ปริมาณน้ำเนาะ น้ำไหลเข้าวันนี้ สิบเก้าจุดศูนย์เก้า ล้านลูกบาศก์เมตร นี่คือปริมาณน้ำที่ไหลเข้านะคะ ทำให้ปริมาณน้ำเรามากขึ้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เรามีทั้งหมด หกสิบสองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อวานมีอยู่ หกสิบเอ็ด จุด หกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ ฝนไม่ตกแต่น้ำในเขื่อนเรามีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ติดตามสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ว่าน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์เราจะขึ้นถึง ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ติดตามได้ที่ช่องป้าอ้อยนทีทองนะคะ วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อีกพรุ่งนี้หรืออีกวันสองวันนะคะ ป้าอ้อยก็จะมาอัปเดต จำนวนหรือปริมาณ น้ำ ให้ทุกๆท่านได้ติดตามรับชม อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ป้าอ้อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ